มองสไตล์ต่างๆของพลเอกประยุทธ์แล้วเนี่ยผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์ไม่หักที่ ทั้งสองคนนะ
คือผมคิดว่าคนในพรรคพลังประชารัฐหลายคนยังไม่ทราบว่าการบทบาทการดูแลสส ของ พลเอกอนุพงษ์เนี่ย มีส่วนในการช่วย support แต่ไม่ได้ออกหน้าในนามตัวเองทุกอย่างผ่านพลเอกประวิตรทุกคนเลยเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นของพลเอกประวิตร
อืมอืม อืม
การปรับครม.เที่ยวนี้ตอบโจทย์การถูกอภิปรายไหมไม่ใช่
อืม
ตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศไหมก็ไม่ใช่
ครับ
แต่ตอบโจทย์อย่างเดียวคือตอบโจทย์แก้ปัญหาทางเกินทางการเมืองเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งต่อไปนี้ใครบีบไม่ได้แล้วและยิ่งต้องบอกว่าไม่ง้อด้วยการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่มีแล้ว
อืม อืมจบแล้ว
กฎหมายสำคัญไม่มีแล้ว
อืม
ที่จะสั่นคลอนเสถียรภาพรัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเปรี้ยว นายกอาจจะใช้อำนาจอันสมบูรณ์นี้บอกว่า ฉันไม่สนเขี่ยออกปรับครม.เป็นเสียงข้างน้อยเลยก็ได้
อืม ผลพวงจากศึกซักฟอก เราก็บอกว่าหลังจากศึกซักฟอกเสร็จเนี่ยน่าจะมีการปรับครม.ก็มีคนถามว่าทำไมเหลือไม่กี่เดือนแล้วเนี่ยเหลือสัก7 เดือนกว่าๆ8 เดือนอย่างเต็มที่นะแต่รัฐบาลอยู่ไม่ครบเทอมอยู่แล้วนะครับ ไม่ครบถึง23มีนาอยู่แล้วต้องยุบก่อนเพื่อที่จะ รักษาการเพราะฉะนั้นก็บอกมี7 เดือนแบบนี้ทำไมยังมีกระแส จะปรับครม.อีกแล้วก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นกระแสในการปรับครม.วันนี้ทำไมถึงเป็นการ กระชับ3ป.และทำไมปรับครม.ถึงนำไปสู่การเลือกตั้งทำไมไม่ปรับครม.เพื่อ จะบริหารประเทศให้ดีขึ้น
ต้องบอกว่าหลังซักฟอกแล้วเนี่ยมันเหลือเวลา8 เดือนอย่างที่ผมบอกมันเข้าสู่โหมดเลือกตั้ง
อืมอืมอืม
มันเข้าสู่โหมดเลือกตั้งไม่จำเป็นต้องรอยุบสภาทุกคนจะหนึ่งย้ายพรรคทุกคนจะสร้างผลงาน ทุกคนจะไปหาเสียงเพราะคิดถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วเพราะฉะนั้นการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเป็นโจทย์ตอบโจทย์หรือแก้โจทย์ทางการเมืองเท่านั้นเอง
อืม
ไม่ได้แก้โจทย์การบริหารประเทศนะ
อืมอืม
เป็นสำคัญเพราะฉะนั้นข่าวที่พี่วีนำเสนอเมื่อวานหรือข่าวที่น้องๆได้ยินเนี่ย คนที่ไม่ถูกอภิปรายก็ถูกปรับนะ
<laughs> แปลกดีนะ
คนที่ไม่ถูกอภิปรายก็ถูกปรับนะ
คนไม่ถูกคน ถูก <laughs> มีเรื่องงงนิดหน่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าการปรับครม.เที่ยวนี้ตอบโจทย์การถูกอภิปรายไหมไม่ใช่
อืมอืม
ตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศไหมก็ไม่ใช่
ครับ
แต่ตอบโจทย์อย่างเดียวคือตอบโจทย์แก้ปัญหาทางเกินทางการเมืองเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งหวังว่าการให้คนที่บ้านเล็กบ้านใหญ่บ้านใหญ่ไม่เอาบ้านเล็กนะบ้านใหญ่และก็คนที่ไม่เคยเป็นรัฐมนตรีเนี่ยได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีเพื่อที่เวลาลงสนามเลือกตั้งเนี่ย
อืม
ลงสนามในนามของความเป็นรัฐมนตรีรักษาการอยู่
จิ๊กซอว์สำคัญทำไมเมื่อตอบโจทย์การเลือกตั้งทำไมต้องเป็นลุงป้อม ไปนั่งมหาดไทยเพื่อตอบโจทย์การเลือกตั้งทำไมลุงป๊อกซึ่งนั่งอยู่แล้วเนี่ยนั่งอยู่ต่อและทำโจทย์นี้ไม่ได้เหรอ ถึงต้องปรับ
เพราะในสสพลังประชารัฐซึ่งแม็กน่าจะทราบดีนะว่า
ครับ
สสพลังประชารัฐบอกว่าลุงป๊อกเนี่ยไม่ตอบโจทย์การเมืองเลย
อืม
ขอให้ข้าราชการคนนี้ อะไรนะเรียกว่าทำงานดีเข้าขากับสสอยู่ต่อในพื้นที่ถูกย้าย
อืม
ขอให้รัฐมนตรีและข้าราชการคนนี้ ย้ายกลับมาในพื้นที่นี้นะ ไม่ให้เข้า หรืออาจจะแบบว่าคนที่บอกว่าขอย้ายออกได้อยู่ต่อ
<laughs>
ใช่ไหมแม็กใช่ไหมแม็กถามแม็กก่อน
คือถ้าขอ คือ ขอซ้ายไปขวาขอขวาไปซ้าย
ใช่
แม็กก็มีความ
ต้องถามแม็กว่าจริงไหมที่พี่พูดเนี่ยครับในพลังประชารัฐพูดเลย
ในพรรคมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างแม็ก
ก็เหมือนที่พี่ช้างว่าจริง
ปรับครม. ครับ
จริงๆเลยครับใช่เลยครับคือ request มาอย่างหนึ่งก็จะตอบสนองอย่างหนึ่งไปในสวนทางกันก็สสในพรรคนี่
อืม เออ
อึดอัดมากแล้วก็เคยสะท้อนผ่านร้อยเอกธรรมนัสสมัยที่เป็นเลขาธิการพรรคแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็ action ในการขย่มเพื่อจะ เอาพลเอกอนุพงศ์ออกจากตำแหน่งเพราะว่าไม่ตอบสนองสสในการทำพื้นที่ขยายฐานให้กับพลังประชารัฐเลยครับ ก็เป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมายาวนานแล้วก็ผมเห็นด้วยกับพี่ช้างอย่างหนึ่งตรงที่ว่า
อืมอืม
ถ้าจะปรับครม.เนี่ยก็คือแก้โจทย์ทางการเมืองเพื่อการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างเต็มตัว ค
อืมื
อตอนนี้ผมว่าพลเอกอนุพงศ์เนี่ยเจอโจทย์2อย่าง ถ้าไม่ปรับตัวก็อาจจะต้องถูกปรับครม.แต่ถ้ายอมปรับตัวเนี่ยก็อาจจะพออารมณ์อร่วยหรือว่าถูลู่ถูกังกันไปได้ ถ้าทำอะไรให้สสพอใจมากขึ้นกว่าที่เป็นนะครับ
แต่
แล้ววันก่อน
เวลาเหลือ8 เดือนไม่มีเวลาปรับตัวแล้ว
โจทย์ตอนนี้ของ3ป
ครับ
ก็ต้องเคลียร์เรื่องกระทรวงมหาดไทยให้ได้นะฮะ
อืม
อย่างที่แม็กอย่างที่พี่ช้างบอกนะฮะก็ สไตล์มันแตกต่างกันนะฮะของลุงป๊อกเนี่ย พลเอกอนุพงษ์เนี่ยก็อย่างที่พี่วีบอกแต่ว่าสไตล์ของ ลุงป้อมเนี่ย โอเค yes ผ่านหมดแล้วทุกอย่างทำได้จริง
<laughs> อืม
ทำได้จริงแล้วก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วมันก็เลยเป็นการบริหาร
อืม
การเมืองเป็นศิลปะ ทางการเมืองในการบริหารคนซึ่งตรงเนี้ยลุงป้อมเนี่ยได้ใจสส หลายคนนะฮะเพราะว่าเกือบทุกคนนะฮะที่อยู่กับลุงป้อมแล้วทุกคนก็จะได้ยินเหมือนกันผมคิดว่าพี่ช้างกับพี่วีก็ได้ยินว่าทุกคนรักลุงป้อมนะฮะ
รักรักรัก
ไม่มีใครในพรรคพลังประชารัฐไม่รักลุงป้อมนะฮะ
<laughs> อืมเออ
รักมากโดยเฉพาะสิ้นเดือน
<laughs> สิ้นเดือนแล้วแล้วช่วง
<laughs>
โหวตนี้ก็ลุงป้อมก็มีคนรักลุงป้อมเยอะใช่ไหม
รักมีแต่คนรักลุงป้อมครับเดินไปไหนที่สภาเนี่ยก็มีแต่คนรักลุงป้อมนะไม่ใช่แค่พรรคพลังประชารัฐนะข้ามไปพรรคอื่นก็รักลุงป้อมเหมือนกันนะ
พรรคเล็กพรรคอะไรเนี่ยนะ
<laughs> ครับ
รักลุงป้อมหมด
รักลุงป้อมเป็นคนน่ารักนะโจทย์ต่อไป
นั้นโจทย์ต่อไป พี่ช้าง
ครับพี่
แล้วยังไงต่อครับยังไงต่อซัน
โจทย์ต่อไปเนี่ยพอหาก3ป.คุยกันลงตัวแล้วก็ถอดสลักกระทรวงมหาดไทยได้หรือว่ามีข้อตกลงอะไรกันต่างๆก็จะมีการขยับในส่วนของกระทรวงต่างๆถ้าเอาลุงป๊อกออกมาจากกระทรวงมหาดไทยก็ต้องหาตำแหน่งที่เหมาะสมให้กับ
อืม อืม
ลุงป๊อก เข้าไปนั่งนะฮะโดยเฉพาะอย่างสูตรของกระทรวงกลาโหมที่ท่านนายกลุงตู่นั่งอยู่เนี่ยก็ต้องพิจารณาว่าลุงป๊อกจะโอเคไหมหรือว่าที่พี่วีพี่ช้างทราบดีว่าลุงป๊อกอาจจะไม่โอเคก็ได้
อืม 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 อืมอืม หลวงพ่อ เขาวิ่งสวนลุงเขาวิ่งสวน
แต่ต้องบอกว่า พอหลังโหวตเนี่ย อำนาจ สมบูรณ์กลับมาสู่นายก
อืมอืม
ไอ้ที่วิ่งวิ่งวิ่งบีบกันเนี่ย อาจจะไม่ใช่นะ
อืมอืม
เพราะตอนนี้นายกต้องเอออหรือเอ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 อไปก่อน พอหลังวันที่24หลังโหวตเนี่ย24เนี่ยนะ
อืม
นายกมีอำนาจสมบูรณ์
อืมอืม
ต่อไปนี้ใครบีบไม่ได้แล้วและยิ่งต้องบอกว่าไม่ง้อด้วย ถ้าหลังจากนี้เหลือ8 เดือนเนี่ย การเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่มีแล้ว
อืมจบแล้ว
กฎหมายสำคัญไม่มีแล้ว
อืม
ที่จะสั่นคลอนเสถียรภาพรัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเปรี้ยว นายกอาจจะใช้อำนาจอันสมบูรณ์นี้บอกว่า ฉันไม่สนเขี่ยออกปรับครม.เป็นเสียงข้างน้อยเลยก็ได้
อืม
อันนี้ทิ้งไว้นะ
แบบวันหลังจาก พรุ่งนี้มีการโหวตแล้วนายกคงผ่านแล้วนะรัฐมนตรีหลายคนคงผ่านเนี่ยก็ดาบอาญาสิทธิ์ในการยุบสภากลับมาที่นายกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็การตัดสินใจอย่างพี่ช้างว่าก็แอบสรุปมากขึ้น เอาทิ้งท้ายหน่อยพี่แม็กพี่ซันคิดว่าถ้าปรับครม.แบบนี้ลุงป้อมไปมหาดไทยลุงตู่ลุงป๊อกจะ ไปกลาโหมหรือพลังงานอะไรแล้วแต่เนี่ยแบบเนี้ยมันจะทำให้3ป.กระชับอำนาจ3ป.มากขึ้นไหมกับ ถึงวันนี้ที่ดูยังไม่ค่อยเหนียวแน่นเท่าไหร่ แม็ก
ผมคิดว่าการที่ พลเอกประวิตรเนี่ยหรือลุงป้อมเนี่ยมาแทนพลเอกอนุพงศ์ที่มท 1เนี่ยผมคิดว่า
อืม
ยิ่งจะทำให้3ปอละสัมเพราะว่าผมคิดว่าลุงป๊อกเนี่ยไม่ค่อย
เอาเหรอ
happy แน่นอนแต่ว่าการได้ลุงป้อมไปมท1เนี่ยคนที่
อืม
happy ที่สุดคือคนในพรรคพลังประชารัฐ
อืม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 
คนในพรรคพลังประชารัฐแล้วคือการ request ทุกอย่างจะ
อาจจะไม่แนบแน่นอาจจะไม่แนบแน่น
คนนะครับคงขออย่างเต็มที่อะครับ
ครับ
เพราะว่าอัดอั้นมานาน
พี่ซันนะครับ
แม็กต้องฟันธงแม็กต้องฟันธงว่าปรับได้ไหม
ปรับโอ้มันปรับได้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 
<laughs> เออ
พรรคไอ้มาไทยเนี่ยน่าจะได้ ส่วนจะเอาลุงป๊อกไปไหนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งครับ
เท่าที่ผมอ่านใจพลเอกประยุทธ์แล้วก็เท่าที่ติดตามการสไตล์การทำงานของพลเอกประยุทธ์มานะฮะแล้วก็เท่าที่ได้รับข้อมูลมาเนี่ยผมค่อนข้างที่จะ มั่นใจ ระดับหนึ่งว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย ด้วยความที่เป็นพี่น้อง ที่ให้เรื่องความสำคัญกับเรื่องของการเป็นพี่น้องเยอะมากฉะนั้นโอกาสของ การปรับครม.โดยเอาพลเอกอนุพงษ์เนี่ยออกจากกระทรวงมหาดไทยเนี่ยผมว่าแม้จะมีความเคลื่อนไหวจากพลเอกประวิตรก็ตามเนี่ย ผมมองสไตล์ต่างๆของพลเอกประยุทธ์แล้วเนี่ยผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์ไม่หักพี่ ทั้งสองคนนะฮะก็คือจะหาช่องทางต่างๆมาเคลียร์ให้ได้มาแบ่งให้ได้หรือว่าอาจจะมีการแต่งตั้งคนของพลเอกประวิตรเข้าไปแนบชิดหรือว่าเข้าไปช่วยดูเข้าไปช่วยทำพื้นที่อะไรต่างๆนะแต่ว่าผมมองว่าการที่จะเอาลุงป๊อกออกจากกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไม่ใช่สไตล์ของพลเอกประยุทธ์
อ๋อเหรอคิดว่าอาจจะยากเหมือนกันใช่ไหม
แน่นอนนะ ผมมองว่า เขาจะเลือกใช้วิธีอื่นในการแก้ไขปัญหาสำหรับพลเอกประยุทธ์นะ
โอเคนี่เป็นมุมมอง
ผมขออนุญาตเสริมนิดนึงครับพี่วี
ว่า
คือผมคิดว่าคนในพรรคพลังประชารัฐหลายคนยังไม่ทราบว่าการบทบาทการดูแลสส ของ พลเอกอนุพงษ์เนี่ย มีส่วนในการช่วย support แต่ไม่ได้ออกหน้าในนามตัวเองทุกอย่างผ่านพลเอกประวิตร
อืมอืม อืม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 
ทุกคนเลยเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นของพลเอกประวิตรทั้งที่สามพี่น้องเนี่ยเขา
อืม
มีส่วนเขาเรียกอะไรเขามีเหมือนตรงกลางอะไรตรงเนี้ยคอยดูแลแต่ว่าด้วยบทบาท
แบ่งกัน
ในทางการเมืองในพรรคเนี่ยพลเอกประวิตร ดูแลเบ็ดเสร็จโดยที่ไม่ให้น้องคนกลางเนี่ยเข้ามามีส่วนมันเลยดูอีหลักอีเหลืออยู่ว่า บทบาทในทางการเมืองของพลเอกอนุพงศ์ก็เลยไม่ค่อยชัดและบวกกับสไตล์การทำงานของตัวเองด้วยก็เลยทำให้ถูกกดดันเยอะครับ
เมื่อลุงตู่ได้ดาบอาญาสิทธิ์ในการยุบสภาขึ้นเนี่ยเกมที่ถูกกดดันให้ปรับครม.ตอนนี้สุดท้ายแล้วมันจะออกมาอย่างไรและ8 เดือนที่เหลือถ้าปรับครม.เนี่ยต้องมาดูต่อว่าแล้วลุงตู่จะอธิบายกับสังคมยังไงปรับเพื่อที่จะบริหารราชการแผ่นดินให้ดีขึ้นหรือว่าปรับเพื่อที่จะตอบโจทย์ทางด้านการเมืองนะครับ